สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้น SAWAD นะครับ ถึงจุดกลับตัวแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางกราฟเทคนิคเนี่ยเห็นมีสัญญาณการกลับตัวของ SAWAD นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมัน ใช่จุดกลับตัวหรือเปล่า พร้อมกับรายละเอียดอื่น ๆ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูล หุ้นจากทางช่องของเรานะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ SAWAD นะครับนี่ครับเป็นกราฟเทคนิคจาก Time Frame มันนะ เห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก HA สีแดงเป็นสีเขียวนะครับสองเขียวทำ high ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าการใช้ไฮเกนเนี่ยจะมีสัญญาณการ buy มีสัญญาณการ buy แล้วนะครับ เนี่ย ถ้าสองเขียวมาปึ้งปึ้งเห็นไหม มี buy นะ สองเขียวมา buy สองเขียวมา buy สองเขียวมา buy เห็นไหมครับ พอเขียวมามันก็จะขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นแบบนี้นะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาวิแคะกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะมาวิแคะกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งแหมน่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะ จากกราฟนะ โอเค คราวนี้เนี่ยเรามาดูข้อมูลพื้นฐานนะครับ ข้อมูลพื้นฐานเนี่ยสำหรับหุ้น SAWAD เนี่ยใครที่หวัง ปันผลเนี่ยคือเลิกเลิกคิดไปได้เลยนะครับเขาให้น้อยมากนะครับ ให้น้อยมาก นะครับ แต่สิ่งที่จะได้คือ capital gain นั่นหมายความว่าอะไรคือส่วนต่างของราคานะ ส่วนต่างของราคา ราคา SAWAD นี้ค่อนข้างแปลกนะมันจะแบบ 40 60 40 60 อันนี้มันจะมา 40 แล้วป่ะ แล้วก็ไป 60 แล้วไม่แน่ใจนะ แต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้นะครับ อัตรากำไรของเขาเนี่ย อัตรากำไรสุทธิของเขาเนี่ย คือคงที่ตลอด คงที่ตลอดนะครับ คงที่ตลอด แล้วกำไรต่อหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะกำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ตัวเนี้ยน่าสนใจนะครับ น่าสนใจ นะ โอเค พอมาดูรายละเอียดนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่ปี 59 มาเนี่ยเขาเติบโตตลอดเลย 2,000 ล้าน 2,600 ล้านกำไรนะ 2,700 ล้าน 3,700 ล้าน อันนี้ก็น่าจะประมาณ 4,000 ล้าน นะ ประมาณ 4,000 ล้าน เพราะว่าอะไรคือเนี่ยครับ ตอน 2,000 ล้านเนี่ยก็คือวิ่งอยู่ที่ประมาณนัก500 500 นะ 500 อันนี้ก็ 600 อันนี้ก็ 600 700 นะครับ อันนี้มา 8432 85 35 9 4 36เนี่ยอันนี้มา900ละ อันเนี้ยก็เนี่ย quarter เนี้ยน่าจะเป็นพันนะครับอย่างละพันนี่ก็เป็น 4,000 ล้านเนาะถ้ามาอีกเนี่ยก็อย่างละพันก็ 4,000 ล้านก็โตกว่า ปี 62ถ้าโตกว่าก็ราคาก็จะ all time high นะครับ โอเคสาเหตุที่เขาโตนะครับที่โตแบบก้าวกระโดดนะจากเห็นไหมจาก 2,000 ล้านมา กำไร 2,700 ล้านมา 3,700 ล้านเนี่ยจากปี 61 มา 62 เนี่ยเพราะว่า เนี่ยครับการ เพิ่มของสาขานะ การเพิ่มของสาขาเพิ่มขึ้นมาปึ้งแบบก้าวกระโดดกำไรก็เพิ่มตามเพราะว่ากำไรเขาค่อนข้างคงที่ถูกไหม 37-38% อัตรากำไร นั่นหมายความว่า ยิ่งเขาขยายสาขามากขึ้นเรื่อยๆรายได้เขาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆพอรายได้มากขึ้นเรื่อยๆราคาหุ้นก็จะต้องสะท้อนว่าเฮ้ยมันก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าอะไรคือณปัจจุบันเนี่ยปี 63เนี่ยเพิ่มจาก 4,080 แห่งเนี่ยเป็น 4,150 แห่ง ก็เพิ่มขึ้นมานะก็เพิ่มขึ้นมานะครับนะนั่นหมายความว่าอะไรคือเขาก็มีโอกาสโตไปเรื่อยๆเนาะ รายได้สาขาถ้าเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ตาม อำเภออยู่ตามตำบลอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่ง ถ้าอำเภอใหญ่ๆมีหมดอยู่แล้วนะครับ นะครับแล้วก็ โครงสร้างสินเชื่อของเขาเนี่ยก็จะมี รถยนต์นะรถกระบะ จักรยานยนต์บ้านที่ดินคอนโดแล้วก็ส่วนบุคคลนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยคือ เขาไม่ค่อยเสี่ยงมากเพราะว่าอะไรคือเขาเอา มีแบบรถมาตึงอ่ะมีมอไซค์มาตึงมีบ้านมีที่ดินมาตึงอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผิดสัญญาเขาก็ยึดได้เลยไง ซึ่งสัดส่วนที่ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยแค่ 10% นะครับ 10% มันอาจจะไม่จ่ายก็ได้แต่ว่าพวกเนี้ยมันยึดได้ไง เนาะซึ่งก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับ โอเคพอมาดูบทวิเคราะห์นะครับจาก IAA Consensus เนี่ยเขาก็แนะนำให้ buy 5 คือราคาเหมาะสมเนี่ยราคาเหมาะสมเนี่ยอยู่ที่59นะเฉลี่ยเนี่ยที่เขาให้มานะครับ มี3เจ้าบอกให้ buy อีก1เจ้าให้ถือไว้นะครับสำหรับคนที่มีหุ้น นะก็ราคาเฉลี่ยอยู่ที่60บาทนะเราก็จำไว้ตรงนี้นะ เนี่ยครับเฉลี่ยก็60เนี่ย60 60 64เห็นไหมครับ ประมาณนี้เนาะ ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจคือรายได้ไม่ได้ลดนะครับรายได้เนี่ยไม่ได้ลดนะสังเกตไหม รายได้ของเขาเนี่ย ถ้าเทียบเนี่ยคือมันไม่ได้ลดอะ แต่ราคาหุ้นมันลดไง นะครับราคาหุ้นมันลด เรามาดูกันคราวนี้ว่านี่มันคือโอกาสหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกเนาะอย่างที่บอกว่าเฮ้ยคือพอเราใช้ไฮเกนเนี่ยคือการกลับตัวของราคาเนี่ยครับเราดูคือถ้ามันมีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ มีโอกาสการกลับตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีใช่ไหมครับแล้วมาดูแท่งที่2เห็นไหม พอมันเขียวมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเขียวขึ้นไปเรื่อยๆเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าตัวนี้มัน2เขียวแล้ว นะครับ2เขียวแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือ มัน เฮ้ยบางคนอาจจะสงสัยเฮ้ยนี่ไงมัน2เขียวเหมือนกันแต่ไม่เห็นขึ้นเลยแต่ว่าคุณสังเกตนะครับตัวเนี้ย โล มันไม่มาเขี่ยโลนะ เห็นไหม higher low นะครับ อันนี้ก็นับเป็น high ไป มองภาพออกไหม นะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันนะครับจังหวะนี้มันแตกต่างกันแล้วก็ดูจากราย ได้ของเขาเนี่ยไม่น่าลดมีโอกาสเพิ่มด้วยนะครับนั่นหมายความว่าอะไร New High อาจจะได้เห็น นะครับ New High อาจจะได้เห็นนะโอเคเราก็มาตีแนวรับแนวต้านกันก่อนแนวต้าน แนวรับ เมื่อเดือน สิงหานะครับแล้วก็เดือนมีนา ตีให้หมดก่อน โซนข้างล่างคงไม่ถึงเนาะ โซนข้างล่างนี้ไม่ถึงอยู่แล้วแหละ นะครับเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าคือรายได้มันจะโตมันจะลงมาถึงนี้ได้ไงมันก็ไม่ได้สมเหตุสมผลถูกไหมครับ นะ แล้วก็เห็นไหมครับ สังเกตว่า เนี่ยโลยกนะ โลยกไหม โลยกนะ อันนี้ก็ ไฮยกไหมไฮยก นะครับ อันนี้ก็ไฮยก แพทเทิร์นขาขึ้นชัดๆนะครับ เห็นไหม นั่นหมายความว่าอะไรมันมีโอกาสเป็นแบบนี้ไง มีโอกาสเป็นแบบนี้เลยนะครับ หรือ มากกว่า หรือแบบนี้เป็นไซด์เวย์ ใช่ไหมครับ ซึ่งยังไงมันก็ต้องผ่านแถวๆนี้ ยังไงมันก็ต้องผ่านแถวๆนี้ รวมกับ ตัว รายได้ของเขานะครับ ยังไงก็ต้องถึงนะครับ ถ้า Q3 ประกาศออกมาได้อีกพันล้าน นั่นหมายความว่าอะไรคือ all time high ได้เห็นแน่ๆนะครับ หรือ 81 บาทเนี่ยได้เห็นแน่ๆนะครับ เพราะว่า กำไรเขาก็โอเคนะ กำไรเขาก็โอเค เรามาดู เนี่ยครับ ถ้ามาดูเนี่ย มาดูกันปุ๊บเนี่ย เราจะสังเกตว่า ตอนนี้ time frame day เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะ นั่นหมายความว่าก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อได้แล้วนะ ถูกไหม เนี่ยครับ คือ low high อยู่ตรงนี้ higher low มีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับ แบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหม เนี่ย นะครับ ซึ่งหมายความว่า ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ มาเด้งชน EMA 75 นะครับ แต่ว่ามันทะลุมาแล้ว นะครับ ครั้งแรกทะลุไม่ผ่าน ครั้งที่ 2 ทะลุไม่ผ่าน ครั้งที่ 3 ทะลุแบบฉลุยเลย นั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นมาตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เป็น pattern ขาขึ้นเนาะ แบบนี้นะครับ หรือถ้าไม่ขึ้นมันก็ต้อง อย่างน้อยๆนะครับ ตามกฎของดาวเนี่ย มันก็ต้องมาชนตรงนี้ แล้วก็จะกลายเป็น double top แบบนี้ ถูกไหม นั่นหมายความว่าอะไรจุดนี้เราต้องได้เห็น หรือ 65 บาทเนี่ยต้องได้เห็น และมันก็จะสอดคล้องกับราคาที่ อะไรนะ ที่ IAA Consensus ให้มาว่า อยู่ประมาณราคาของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 60 บาท ถูกไหม 60 บาทคือตรงไหนก็มาตีดู 60 บาท ตรงนี้พอดี ก็เป็นแนวต้านได้เหมือนกัน 60 บาทก็ต้องเห็น ถูกไหมครับ นะ แต่ว่าจาก pattern เนี่ยมันเป็น pattern ขาขึ้นนะครับ เป็นการกลับตัวนะ เป็นการกลับตัว นั่นหมายความว่าอะไร จุดนี้เป็นการกลับตัวแล้วนะครับของSAWAD นะครับ น่าสนใจนะครับ ซึ่งสัญญาณการเข้าซื้อทุกอย่าง มีมาครบหมดแล้ว ราคายืนเหนือ EMA 75 ไฮเกนเป็นสีเขียวนะครับ ก็น่าสนใจนะ ตัวนี้นะครับ น่าสนใจมากๆ แล้วก็ time frame มันดู 2 เขียวใน time frame มันด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แผนการเทรด แล้วก็กำหนดเป็น spider wave แบบนี้ จากงบถ้ามันเป็น all time high ถ้ามันเป็น all time high มันจะไปไหน อันนี้ดูก่อนว่าลงจบยัง เนี่ยครับ ลง 78.6 แล้ว จบแล้วนะครับ ลงจบ พอลงจบ มันก็เด้งแล้วคราวนี้ เดี๋ยวขยายให้ใหญ่ก่อน ตีแนวไว้ก่อนนะครับ จะเป็นเหมือนอีออนหรือเปล่าตัวนี้นะ อ้าว จะเป็นเหมือนอีออนหรือเปล่า เราลองมาลุ้นกันนะครับ ถ้าเป็นเหมือนอีออนนี่กรี๊ดเลยนะ นะครับ ประมาณนี้ เราก็ได้แนวรับแนวต้านมาละ ถ้า all time high เขาจะไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะ เป้าหมายนะครับ แต่ถ้าถึงพวกนี้ได้ก็แจ๋ว อันนี้ให้ไปเผื่อนะครับ โอเค ก็มาสรุปนะครับสำหรับตัว SAWAD นะครับ จากกราฟเทคนิคเนี่ยเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ เป็นสัญญาณการกลับตัว นั่นหมายความว่า แนวต้านที่เขาจะขึ้นไปทดสอบคือ 65.75 81 นะครับ ถ้างบ Q3 ออกมาอีกพันล้านเนี่ยกำไรอีกพันล้าน นั่นหมายความว่า มีโอกาสนะครับที่ quarter 1 2 3 และ predict อนาคตของ quarter 4ว่าเฮ้ยมันน่าจะเท่ากัน นะครับ ก็รวมเป็น 4,000 ล้าน มันก็จะโตกว่า ของ กำไรของปี 62 นั่นเอง นั่นก็ มีโอกาส all time high ก็จะไปที่ 92 แล้วก็ 108 ตามลำดับนะครับ ซึ่งตัวนี้สวยครับสวยหลับตาซื้อนะครับ หลับตาซื้อตัวนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การวิเคราะห์ หุ้น SAWAD นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะแล้วก็สำหรับ ใครที่อยากได้ค่าคอมแบบพิเศษก็สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่าง รวมถึงใครที่อยากได้การบ้านหุ้นนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกของ ช่องนี้ใน YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับนะ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ